เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ DigiLife นะครับนี่คือช่วงที่คุณผู้ชมนะครับจะต้องหยิบเอาสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตที่มีอยู่นะครับมารอดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเจ๋งๆ ไปพร้อมกับพวกเรานะครับเพราะว่านี่คือช่วงที่เรียกว่าแอปรีวิว
App Review
ก็ขอเริ่มที่ข่าวแอปพลิเคชันนะครับ
ครับผม
มีอะไรมาอัปเดตบ้างครับคุณบอมวันนี้
ครับ สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยขาดไปไม่ได้เลยครับ อาทิตย์นี้เนี่ย iOS หก ครับ เปิดตัวมาวันที่สิบเก้า
ครับ
ที่ผ่านมานะครับ เปิดให้ดาวน์โหลดกัน
กับ อืม
ก็หลายๆคนก็ดาวน์โหลดใช้กันมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับแล้วจริงๆสำหรับคนที่ใช้แล้วด้วย ผมเอาฟีเจอร์เด่นๆมาให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะใน iOS หก เนี่ยมี Siri บน New iPad แล้วนะครับ
ครับ
คุณสามารถคุยกับ iPad ของคุณได้แล้วครับ
อืม
นะครับนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีฟีเจอร์ที่เพิ่มมาใน Siri คุณคุยธรรมดาแล้วเนี่ยยังถามถึงเรื่องหนังนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นจะเป็นเรื่องของกีฬานะครับ
อืม
เรื่องของสกอร์กีฬา
ครับ
เมื่อสักครู่คู่ที่แล้วแมนยูลิเวอร์พูลเท่าไหร่ถาม Siri ได้นะครับนะนอกจากนั้นแล้วคุณยังบอก Siri ให้เปิดแอปพลิเคชันได้ด้วยแอปคุณอาจจะมีเยอะมากนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนบอก
อืม ครับ
Siri ให้เปิดได้นะครับตามมาด้วย Facebook Integration ครับนะ
อ่า Facebook Integration นี่ก็คือตอนนี้สามารถที่จะ
ครับ
integrate Facebook เข้าไปในในเครื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงแอป
ครับ ใช่ครับ
อ่านะครับนี่คือใน setting ของมันเนี่ยจะมีแอป Facebook มาให้เลย
ครับผม
ครับ
ทีนี้ก็คือว่าคุณสามารถดึง contact จาก Facebook มาอยู่ในนี้ได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นอีเวนต์ต่างๆ
อืม
ก็เขาจะจะเข้ามาอยู่ใน Calendar
วันเกิดเพื่อนต่างๆที่อยู่ใน Facebook ก็จะถูกดูดเข้ามาเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
นะครับ
รู้ทันเร็วทันทีนะครับ
ครับผม
<laughs> นอกจากนั้นแล้วแอปพลิเคชันต่อไปคือ Passbook นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้เก็บในส่วนของคูปองคูปองนะครับ
อ่า Passbook นะครับ
gift card นะครับต่างๆ คูปอง gift card ticket นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเมืองไทยอาจจะยังไม่มีใครนำมาใช้แต่คงเร็วๆนี้คิดว่า
ครับ อันนี้ มีประโยชน์มากก็คือในส่วนของพวกบัตรสะสมแต้มต่างๆเมื่อก่อนที่เราจะต้องสะสมเป็นเป็นบัตรเป็นใบๆเต็มกระเป๋าสตางค์
ครับ ครับ กระเป๋าตังค์บวมเลยครับ
นะครับ Apple กำลังที่จะรวบรวมทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ใน
ครับ
Passbook
โอ้โหจะสะดวกมาก
ผมได้ยินว่าเจ้าแรกในไทยที่จะใช้เนี่ยคือนกแอร์
ครับ โอ้โหเร็วมากนะครับ
เขาพัฒนาอยู่นะอันนี้เขาเขาเขาประกาศแล้วเขาพัฒนาอยู่
ตรงนี้ ตามที่แอปเอ่อ Apple บอกก็คือว่าคุณสามารถมีตั๋วคุณไปถึงสนามสนามบิน
ครับ อ่า
แอปมันจะเตือนขึ้นมาเลยคุณถึงสนามบินแล้วจะเช็คอินไหมโอ้โหฉลาดมากนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับในส่วนของเรื่อง
อ่า ครับ
notification นะครับก็มีในส่วนเรียกว่า
ครับ
do not disturb ขึ้นมานะครับ
อืม
do not disturb เอ่อคุณสามารถเลือกได้มันจะทำให้เรียกว่าใครโทรมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะไม่เข้ามากวนคุณตั้งเวลาได้
ตัวนี้นะครับ เวลานอน
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องมากดสวิตช์ปิดเสียงข้างๆนะครับก็เปิด
ครับ
Do not disturb ปุ๊บใครโทรเข้ามามีเตือน
ครับ
Facebook Facebook อะไรก็เงียบกริบ
แต่เกิดถ้าเกิดว่ามี เออเรียกว่าอุบัติเหตุหรืออะไร emergency คุณสามารถเซตไว้นี้ได้ในนี้ได้ด้วยเช่นกันว่าคุณ
ว่า อ่าถ้าคนนี้โทรมา
จะรับใครยังไงครับ
คนนี้โทรมาให้ดังอะไรอย่าง
อะไรลักษณะนั้นนะครับอ่ะต่อไปนะครับ
ครับผม
ในส่วนของ Find My Phone เนี่ยตอนนี้เราสามารถรู้แบตเตอรี่ได้แล้วว่าโทรศัพท์ที่เราหายไปเนี่ยมันมีแบตเตอรี่เหลือเยอะแค่ไหน
อ่า
มันจะมันเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนที่คุณจะต้องรีบหามันให้เจอ <laughs> นะครับ
เก๋ดีครับอันนี้ครับ
ครับนอกจากนั้นยังมีในส่วนของเรื่องแชร์ Photo Stream นะครับ Photo Stream เนี่ยสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณที่ใช้ iOS ได้อีกด้วยนะ
อืม ครับ
ตรงนี้ต่อไปเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเราบอกไปแล้วนะครับ YouTube App ไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไปโหลดแอป YouTube มานะครับ
ครับ
ต่อต่อไป Custom Vibration ผมชอบมากเลยตรงนี้
อา
เรียกว่าคุณสามารถ
เป็นยังไงครับ
ปกติเนี่ยคุณอูสามารถเซตได้ว่าคนพิเศษคนนี้คนนี้เป็นริงโทนอะไรใช่ไหมครับตรงนี้คุณอูสามารถเซตให้
ครับผม อืม
คนพิเศษคนนี้คนนี้เวลามันสั่นมันสั่นจังหวะแบบไหน
ปกติโทรศัพท์มือถือเวลาสั่นมันจะสั่นจังหวะเดียวปืดปืดนะครับแต่ว่าตั้งได้แล้ว
ใช่ครับ อัน อันนี้มันเซตได้
ว่าจะสั่นแบบสั่นแบบไหนแบบสั้นยาว
คุณแบบ tap เอานะ
อะฮะ
tap เอาเอาแบบไหนตึ๊ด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 อันเนี้ยเลือกเอาได้เลยไปลองเล่นกันดูลองหาดู
ทีนี้พอมันสั่นในในกระเป๋าเราเนี่ยแล้วเราจำจังหวะได้เราจะรู้ครับว่าใครโทรมาโดยที่ไม่ต้องหยิบออกมา
ถูกต้อง ไม่ต้องฟังเสียงเลยนะครับอ่าน่ารักทีเดียวนะ
เก๋มากครับอันนี้ ครับ
อ่านอกจากนั้นแล้วยังมีในส่วนของเรื่องพาโนรามาครับกล้องมีพาโนรามาแล้วถ้าใครใช้
อืม
iPhone โฟร์ เอส นะครับก็จะมีพาโนรามาให้ใช้กัน
โฟร์เอสและก็ห้านะครับ iPhone ห้า
นะครับ โฟร์เอส แล้วก็ห้า นะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย iPad ก็ยังมีนาฬิกาตัวใหม่ Clock Clock App
โดนฟ้องครับอันนี้
ใช่ครับ
มีมีให้โชว์ไหมฮะคุณคุณบอมมีโชว์ไหมครับ
ต้องต้องต้องมีมีครับมีมีมีต้อง
อ่าเดี๋ยวขอดูหน้าตา
ต้องบอกก่อนว่า
นาฬิกาใหม่
เดิมเนี่ย iPad ไม่มีนาฬิกานะครับตั้งปลุกไม่ได้นะ
ใครใช้ iPad อยู่ในมือไม่ได้อัปเดต iOS หก
ตั้งปลุกไม่ได้ครับ
จะเห็นว่ามันไม่มีแอปนาฬิกานะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องเนี่ยตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีแอปนาฬิกาขึ้นมาแล้วผมเอาให้ดูนิดนึง
นะดูแอปนาฬิกานิดนึง
นะครับเนี่ยตรงนี้มีนาฬิกาหลายตัวเลยทีเดียวโอ้โหตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
ตื่นเต้นกันมากเลย แค่นาฬิกาบนแท็บเล็ต
มันนาฬิกาที่ใหญ่มาก
แต่ขอโทษโดนฟ้อง
เรียบร้อยแล้วครับบริษัทนาฬิกาสวิสครับเป็นเจ้าของดีไซน์นี้
เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นสถานีรถไฟ
อ่าครับจริงๆจริงๆเนี่ยยังยังไม่ได้ฟ้องกันจริงๆเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปคุยตกลงกันก่อนว่าจะจ่ายกันเท่าไหร่
อ่า ครับ อ่าซึ่ง Apple มีตังค์จ่ายอยู่แล้วล่ะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะว่ายังไงกันนะครับ
คือดีไซน์มันไปตรงกับสถานีรถไฟในสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาจดลิขสิทธิ์ไว้เลยดีไซน์เนี่ยไอ้เข็มวินาทีกลมๆแล้วมีสีแดงเนี่ยอะไร
ครับ ผมว่า เอามาทำนาฬิกาได้ไหมครับ
โดนฟ้องนะฮะโดนฟ้องนะครับอันนี้
นะในส่วนของตรงนี้
ครับ
มาดูกันต่อไป มีอีโมจิเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ชอบอีโมจิคอนนะครับต่างๆในคีย์บอร์ดนะแล้วก็สำหรับคีย์บอร์ดไทย
อืมครับ อันนี้เป็นไฮไลท์จริงๆ
ไฮไลท์เลยจริงๆมัน
อ่า ขอดูนิดนึงครับ
นะเดี๋ยวจะให้ดูคีย์บอร์ดไทยนิดนึงครับเราปรับจากสามแถวเป็นสี่แถวแล้วครับ
อันนี้เป็นทางการแล้ว
เป็นทางการโดย Apple
เมื่อก่อนใครอยากพิมพ์คีย์บอร์ดไทยบน iPhone แบบนี้ต้อง
ครับ
jailbreak
ถูกต้องครับ
ตอนนี้คืออย่างเป็นทางการใครอัปเดต iOS เวอร์ชันที่หก
ครับ
ปุ๊บนะครับ
ได้ทันที
ภาษาไทยจะได้เป็นแบบนี้แล้วคนที่ถนัดแบบเดิมแล้วแสดงความเสียใจด้วยคุณต้องมาทำความถนัดในแบบนี้นะครับเมื่อสักครู่นะครับตอนเบรกเนี่ยมีคนทวีตมาบอกว่าอยากเปรียบเทียบคีย์บอร์ดไทยใน
ครับ ครับผม
iPhone ห้า
ครับ ครับ
กับ iPhone สี่ เดิม
ครับ
นะครับว่าแตกต่างกันไหม นะครับ ไม่แตกต่างกันนะฮะ อันนี้ผมจะโชว์ยังไงดีอ่ะ
ในในส่วนของ สี่แถวนะครับใน iOS หก
อ่ะซูมให้ดูนิดนึงนะครับ
เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลยครับ
เท่ากันนะครับ ขนาดจะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ
ครับ
ก็คือขนาดปุ่มเท่ากันถึงแม้ว่าความยาวของจอจะเยอะขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ แต่ก็ยังพิมพ์ไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน ก็คือปุ่มเนี่ยยังแคบๆเหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับ
ก็ไม่มีความแตกต่างนะครับ ระหว่าง iPhone สี่ กับ iPhone ห้าสำหรับคีย์บอร์ดไทย
ตอนนี้ก็จะมีคนร้องเรียกหาคีย์บอร์ดสามแถวนะครับบางคนครับผมนะว่ากันไปนะครับ
เหมือนเดิมนะครับ อันนั้นต้อง jailbreak ถึงจะใช้ได้
<laughs> ก็เป็นดา
<laughs> ต้องย้อนกลับกันอีกนิดนึง
เป็นดราม่าอยู่นิดนึง งั้นเดี๋ยวผมถึงสุดท้ายเลยฟีเจอร์ของ
ครับ
iOS หก ที่เป็นดราม่าเลย
ครับผม
รุนแรงเลยคือ Apple Maps นั่นเองครับ Google นี่ถูกยกเลิกไปแล้วครับ
ครับผม
ไม่มี Google Maps ใน iOS หก แล้ว
ครับ
นะครับ เป็นใช้ Apple Maps แทน ซึ่งตอนนี้เนี่ย Apple Maps เองเนี่ย
เป็นไงครับชอบไหม
มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับแต่รู้สึกจะข้อเสียเยอะกว่าข้อดีครับ
ครับผม
ข้อดีคือเรื่องของฟอนต์นะครับ เรื่องของการเอ่อกราฟิกต่างๆเนี่ยดูสวยงามนะดูสวยเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่ดูจะโง่กว่า Google Maps ซะหน่อย
ใช้คำว่าโง่เลย
<laughs> นะครับเพราะว่า
นะครับ
search หาอะไรก็ไม่เจอครับ
คือถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับ Google Map มาก่อนจะเห็นว่าตำแหน่งต่างๆสถานที่เนี่ยโชว์ละเอียดมาก
ครับ เยอะมากทีเดียวครับ
พอมาเป็น Apple Map ซึ่ง
นะ
iOS หก เนี่ย
เกลี้ยงเลยครับ
ไม่มาแทบไม่เหลือเลย
Minimalism ครับ
แซวกันหนักมากเมืองนอก
โอ้โห จัดเต็ม
คือคือในอังกฤษรถไฟฟ้าในลอนดอนเนี่ย
ครับ
เส้นทางเนี่ยเขาละเอียดมากใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วใน Google Map เนี่ยเขาบอกเลยว่าตรงไหนเป็นสถานีอะไร
ครับ
นะครับ พอมาอยู่ใน Apple Map มันไม่มีบอก
มันหายหมดเลยครับ
สถานีมันหาย แล้วก็มีคนไปไป paint ในสถานีรถไฟครับ
ครับ
ว่าใครใช้ iOS หก ไปรับแผนที่ได้ที่เคาน์เตอร์ นะครับ
<laughs> จัดเต็มมาก
อันนี้แสบจริงๆ
จัดเต็มมาก
ครับผม
ก็อ่ะต้องบอกไว้ก่อนว่าทาง Google ก็แจ้งประกาศออกมาแล้วว่านะครับ ได้ส่งแอปพลิเคชัน Google Maps เนี่ยเข้าให้ Apple พิจารณาแล้วก็รอแต่ว่า Apple จะพิจารณาเมื่อไหร่
อ่านี่คือข่าว
นะครับ
iOS เวอร์ชันที่ หก ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์แวร์อัปเดตครั้งใหญ่
ครับผม
นะครับ ต่อไปมาแนะนำแอปพลิเคชันกันบ้างครับมี
นะ ถูกต้องครับ
อะไรบ้างของสัปดาห์นี้
เข้าช่วงแอปแบบนี้ก็มีด้วยทันทีเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาทิตย์นี้
ครับผม เป็นช่วงที่เราแนะนำแอปแบบ เอ๊ะแบบแอปแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มันมีได้ยังไง
ครับผม
<laughs> นะผมอาทิตย์นี้ผมแนะนำแอปที่ชื่อว่า Jump Shot ครับ
Jump Shot
ไม่ใช่กระโดดชูตบาสนะครับ Jump Shot ตัวนี้
Jump Shot คือกระโดดแล้วถ่ายรูป
ครับ ถูกต้องครับนะ
อ่า
คนไทยเนี่ยโอ้โหเหมาะมากเลยผมว่าผมเห็นแอปนี้ปั๊บใช่เลยทีเดียวนะเพราะสังเกตนะ
ครับ
คุณไปเที่ยวที่ไหนนะ จะเห็นกลุ่มคนเนี่ยคอยกระโดดกันแล้วก็ถ่ายรูปไปไหนเลย
แล้วก็ก็กระโดดกันประมาณ สี่ห้า ทีอะถึงจะได้รูปดี
เจอปัญหาไหมคุณดู
เจอครับ คือ
เหนื่อย
บางทีเพื่อนก็ไปกันเยอะกระโดดปุ๊บคนนั้นไม่ดีบ้าง
ครับ
คนนี้ก็จังหวะมันไม่ได้บ้างรูปถ่ายออกมาคือ
ครับ
คุณผู้ชมก็คงเคยเจอนะครับ แอปนี้แหละ
ต้องแอปนี้เลยนะครับแอปนี้เนี่ยคือมันจะส่งเสียงร้องนะครับ
ครับ
คุณต้องเปิดเสียงให้ดังที่สุด
กับ
แล้วมันจะส่งเสียงร้องตึ๊ดนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับนะซูมเข้ามานะ
อ่า
ผมกดตรงนี้ ไหนได้ยินเสียงนิดนึงไหมครับ
อ่า
กดถ้าสมมุติว่ามันร้องเสียงปั๊บเนี่ยคุณก็กระโดดเลย
อ่าได้ยินเสียงแล้วกระโดดเหมือนเราเหมือนเราหนึ่งสองสามนั่นแหละ
หนึ่งสองสามใช่ครับแล้วที่เหลือเนี่ยมันคอยกะจังหวะถ่ายเอง
ครับ อ๋อครับ
คุณไม่ต้องไปกดรัวๆ
ครับ
นะครับนะ
คือมันก็จะจับภาพเองว่าตอนที่กระโดดแล้วเนี่ยถ่ายมาให้เลย
ใช่ครับ นอกจากนั้นแล้วคุณยังตั้งเวลาถอยหลังได้ด้วยนะก็กดตั้งเวลาถอยหลังมันก็จะนับเวลาถอยหลังให้
ครับ ก็ห้าสี่สามสองแล้วเสียงก็ดังขึ้นมา
ถูกต้อง ใช่แล้ว
แบบนี้ก็ทำมาเป็นแอปเนาะ
ใช่ครับแอปแบบนี้ก็มีด้วยนะก็ช่วยการกระโดดของคุณ
อ่ะ
<laughs> สำหรับใครที่ถ่ายไม่แม่น
สำหรับคนที่กระโดดถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ
ไปลองใช้กันดูเพราะแอปนี้ฟรี
อ่าฟรีครับดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
<laughs> นะครับนะสำหรับตัวต่อไป แอป V-Light เลยเราเข้าแอป V-Light
ครับ
แอปนี้เราจากการกระโดดเล่นแล้วเนี่ยเรากลับมาที่ออฟฟิศทำงานกันบ้างครับ <laughs> จริงจังนิดนึงนะ
จริงจังหน่อย ครับ
แอปพลิเคชันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องสแกนเนอร์ครับ
ครับ
หลายๆคนอาจจะเลิกใช้สแกนเนอร์ไปแล้วเพราะว่า
สแกนเนอร์อ่า
โอ้เดี๋ยวนี้ก็เอกสารดิจิตอลอะไรดิจิตอลไปหมดนะแต่บังเอิญว่าถ้าคุณจะต้องสแกนอะไรบางอย่างจะทำยังไง
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้มือถือแท็บเล็ตของคุณมีกล้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ
ครับ
ก็เลยต้องมีแอปมาใช้ครับแอปตัวนี้ชื่อว่า
ผมมีประโยชน์จริงๆนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคนถามหาสำเนาบัตรประชาชนอะ
ครับ ครับ
แล้วมันจะเอาไปอยู่ในไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ หรือเป็นรูปเนี่ยมันยากมากเลยนะ
โอ้ ดูลำบากนะ
คือจะต้องถ่ายเอกสารหรือเปล่าหรือว่าเข้าสแกนเนอร์เข้าไปในคอมกว่าจะในคอมส่งมาแปลงไฟล์
ครับ โอ้โหเสร็จออกมา
นะครับอืม
ลำบากมากทีเดียวแอปพลิเคชันนี้เลยชื่อว่า Scanner Pro นะครับ by Readdle นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณเอากล้องถ่ายเอกสารของคุณนะครับตั้งให้ตรงนะครับมันจะมีตัว
ครับ
guideline ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนิดนึงทีนี้เนี่ยหลังจากคุณถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะสามารถจับจุดนะจับจุดเอกสารได้
ครับ
จับจุดเอกสารได้นะครับว่ามุมนะสมมติว่าถ่ายเดี๋ยวนะผมเลือกถ่ายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะสามารถถ่ายเอกสารได้เดี๋ยวนะไม่มีเอกสารผมตัวอย่างให้ดูแล้วกัน นะครับ ถ่ายเอกสารมาสมมุติว่านี่คือเอกสารสีเขียวของผม
ครับ
<laughs> สีเขียวมากเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะจับจุดได้ว่าเอกสารอยู่ตรงไหนบ้างนะครับจับจับให้เป็นสี่เหลี่ยม
มุมมุมของกระดาษนั่นเอง
ใช่ครับเป็นมุมของกระดาษนะครับคุณสามารถจับได้
นะครับ คือคือบางทีเราไม่สามารถที่จะเอากล้องเนี่ยถ่ายมุมบนกับของกระดาษได้พอดีนะครับกระดาษอาจจะวางอยู่บนโต๊ะแล้วเราถ่ายเอียงๆเข้าไปนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
เราก็จะจับมุมในนี้แหละนะครับในแอปนี้แหละ
ครับ
ดึงมุมว่าตรงนี้เป็นมุมของกระดาษนะ
เมื่อคุณดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะคำนวณเข้ามาคุณสามารถตั้งไซส์กระดาษได้ว่าเป็นไซส์กระดาษอะไรเอ
นะครับ ครับ
สี่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคุณก็สามารถเลือกได้ว่ามันเป็นลักษณะรูปหรือ
อืม
document นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเซฟเป็น
อืม
พี ดี เอฟ เลยทันทีสะดวกมากเลย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยต่อจากนั้นอีกคุณสามารถอัปโหลดขึ้นไปบนคลาวด์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Dropbox นะครับเอ่อ
อืม
Evernote หรือว่าเอ่อ Google Docs ต่างๆนะครับเพื่อใช้งานต่อไป
หรือส่งอีเมลธรรมดาก็ได้
ส่งอีเมลต่อไปก็ได้นะครับสะดวกมากเลยทีเดียวสำหรับแอปพลิเคชันนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดเหรียญครับแพงนิดนึง
ครับ อันนี้ ผมลองใช้แล้ว work จริงๆเพราะว่ามันจะเหมือนกับเราใช้เครื่องสแกนเนอร์เลยทั้งนั้นที่เราใช้กล้องมือถือถ่าย
ครับ ครับ ครับ
นะครับดึงภาพออกมาแล้วมันเหมือนกับเราใช้เครื่องสแกนสแกนจริงๆเลย
ใช่ผมใช้บ่อยมากเลยครับแอปนี้นะครับ
นะครับ ใครได้ใช้งานเอกสารบ่อยๆนะครับแล้วก็ถามหาเนี่ยแหละไม่มีเครื่องสแกนต้องวิ่งหาเครื่องสแกนที่ออฟฟิศนะครับเจ็ดเหรียญคุ้มมาก
ครับ ครับ มือถือครับ
ครับ
ทีเดียวเลยนะ
อืม
อ่ะต่อมานะครับหลังจากที่คุณ เซฟไฟล์ต่างๆ ขึ้นบนคลาวด์แล้วเนี่ยคุณสแกนคุณถ่ายรูปอะไรต่างๆ
ครับ
ขึ้นไปบนคลาวด์โอ้โห ไฟล์เยอะมากเลยตอนนี้ทำยังไงดี
อืม ครับ
ต้องหาครับนะก็ตัวนี้เลยชื่อว่า CloudMagic นะครับตัวนี้
ครับ
คือง่ายๆเลยคุณสามารถ add service ของคุณเข้าไปนะครับ add service cloud ต่างๆ ของคุณเข้าไปแล้ว
สมมุติว่าผมใช้ Dropbox เป็นประจำ
ใช่ครับครับ ก็
อา
อาจจะมีหลายตัว add เข้าไปหมดเลย แล้วคุณสามารถ search ได้ มันจะขึ้นเป็นไฟล์มา
อ๋อรวม ๆ กันเลยก็ได้อาครับ
ถูกต้องครับ รวมๆกันเลยแล้ว search ขึ้นมาสะดวกมากเลยตัวนี้ชื่อว่า
อืม
CloudMagic ไปโหลดใช้กันดูฟรี
ครับ
นะครับนะไปไปเร็วเลยผม
สำหรับจัดการเอกสารที่อยู่บน Cloud ของเรา
ใช่ครับนะ
อาจำนวนมากนั่นเองครับ
ต่อไปไปดูทำงานกันแล้วมาดูเล่นเกมกันนิดนึงบ้างชื่อ
อาแนะนำกันให้ครบครบด้าน
แนะนำเกมผมชอบเกมนี้เขาแนะนำมันอยู่เกมชื่อว่า Albert น่ารักมากที่เลยเลยทีเดียวนะครับกราฟิกตัวนี้น่ารักมากเสียงก็น่ารักนะครับ
อาเสียงเสียงน่ารักมาเลยครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นเกม puzzle นะครับกึ่งลักษณะถ้าใครเคยเล่น Tap the Frog นะครับเล่นแข่งขันกันกับเพื่อนนะยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ผมกดเกมตัวนี้เนี่ยเข้ามาเขาบอกว่าเนี่ยถ้านาฬิกาปลุกปลุกเนี่ยคุณต้องกดหยุดมันให้เร็วที่สุดนะครับแล้วเราก็ทำสถิติกันไปนะครับนะนาฬิกาปลุกเนี่ยต้องรีบกดนะครับ
อา อ๋อ นี่คือเขามีปลุกหลายเครื่องมาก
นะ ใช่แข่งเราก็แข่งกับเพื่อนไปว่าใครทำเวลาได้อะไรได้เร็วกว่าทำสถิติกันโอ้ยเล่นกันมันเลยทีเดียวนะ
ครับ
ผมเล่นกับเพื่อนนี่แข่งกันสนุกสนานมาก
ครับ
นะ ตรงนี้
ก็จะมีหลายด่าน
ใช่มีหลายด้านมีหลาย
ครับ
puzzle ให้เล่น
ครับ
ฟรีเช่นกันลองไปโหลดเล่นกันดูเกมนี้สนุกมากเลยนะสำหรับ
ครับ อา
iOS นะครับนะต่อมาต่อมา
ไม่ ไม่ได้มีแต่นาฬิกาปลุกนะ มีหลายอย่างนะ
ใช่มีหลายอย่างมากเลยไปลองดูนะ
ครับ
สนุกมาก
ครับราคาครับ ราคาฟรีนะครับ
ฟรีครับฟรีตัวนี้โอ้โหลดเล่นได้เลยมันผมชอบกราฟิกมันน่ารัก
เพลิน ๆนะสำหรับให้เด็ก
ถูกต้องครับ
ๆ เล่นนะครับ ก็เพลิน ๆนะครับ
ตรงนี้เกมเด็กแล้วมาเกมผู้ใหญ่ด้วยนิดนึงนะครับ
ครับ
ตัวนี้สำหรับตัวนี้ชื่อว่าเอ่อ Axe Dude ครับ
ก็ ชื่อคุ้น ๆ
ชื่อคุณคุณครับอ่าคือจริงๆเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าเราไม่ได้อยากโฆษณาให้เขานะ
ครับ
แต่ว่าผมชอบตัวแอปมัน
อา
มันเป็นแนวผมดี
อา มันเป็นแนวคุณบอมดี
<laughs> ตัวนี้คือแอปนี้เนี่ยเป็น
เป็นแอปไทย
เป็นแอปของไทยเลยนะครับสอนมุกจีบหญิง
ครับ นี่
นะครับนะหรือสาวคนไหนจะเอาไปจีบผู้ชายก็น่าจะลองดูนะ ผมว่า
อา
นะก็จะมีมีมุกขึ้นมานะ คุณสามารถจะเอ่อเอามุกนี้ก็ได้หรือจะสลับมุกนะก็จะมีมุกต่างๆนะครับ
อา เดี๋ยวลองขอ ขอตัวอย่างสักมุกหนึ่ง
จะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูสักมุกหนึ่งอ่านว่าอะไรดีเนี่ยเอ่อทำท่าเอามือบังแสงแล้วบอกผู้หญิงว่าไม่ทราบว่าคุณรู้สึกแสบตาไหมครับ ผมแสบตามากเมื่อได้มองคุณสวยเจิดจรัสมาก ความสวยคุณแทงที่เข้าที่หัวใจผมเต็มๆผมอยากจะรู้จักคุณจังเลยครับ
อา
มุกก็เสี่ยวนิดนึงนะ
อาคือใครใจกล้าจริงๆ
<laughs> แต่ว่า ครับ
ลองทำแบบนี้ดู
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราสามารถท้าเพื่อนเราให้ไปจีบสาวได้ด้วย เราส่งท้าไปทาง Facebook นะ
คือมัน random มา
ใช่ใช่ random
ปุ๊บ แล้วเราก็สมมุติว่าผมนั่งอยู่กับคุณบอม ผมก็ random ขึ้นมาแล้ว อ้าวบอม
ครับ
เนี่ยลองไปทำเอามือบังแสงว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยสวยเจิดจรัสดูซิอะไรอย่างงี้
ครับ <laughs> ปวดหัวเลยครับผม
คุณบอมก็บอกว่าโอเครับคำท้าอะไรอย่างงี้นะครับ
ครับไปลุยเลยนะอ่ะขำๆขำๆนะเป็นรวมตัวนี้นะสำหรับไปที่ตัวสุดท้ายเลยแอปนี้ติดกันมากเลยเพื่อนผมก็ติดผมก็เริ่มติดแล้วล่ะ
ครับ ครับ
สำหรับใครเคยเล่น FarmVille นะ ตัวนี้มาใหม่แทนเลยผมว่า
ครับ อันนี้เป็นเกม เป็นเกมเหมือนกันนะครับ
เป็นเกมถูกต้องชื่อว่า Hay Day นะครับ
ครับ
Hay Day เนี่ยเกมลักษณะ FarmVille เลยแต่ว่ามันละเอียดกว่านะผมว่านะแล้วก็กราฟิกน่ารักกว่าเยอะเลยทีเดียว
อา
สำหรับตัวนี้เนี่ย FarmVille ปกติคุณปลูกผักปลูกอะไรนะต้นนู่นนี่นั่นไร่ฟาร์มตัวนี้เนี่ยคุณสามารถเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวได้ด้วยนะแล้วทำฟาร์มด้วยที่ผมชอบตรงนี้คือว่ากราฟิกน่ารักมาก
อา ครับ ครับ
สมมุติคุณเลี้ยงแกะนะครับ
ครับ
คุณแกะโตแล้วมันจะฟูพองมากเลยทีนี้คุณตัดขนแกะแกะมันจะผอมเหลือผอมนิดเดียว
อา ฮ่า
ต่อจากนั้นอีกต่อจากนั้นอีกนะครับหลังจากคุณตัดขนแกะแล้วเอาขนแกะเนี่ยไปทำเสื้อสมมติ
อ๋อ
คุณเอาไปทำต่อได้
ครับ
นะทำเสื้อเสร็จจากเสื้อเนี่ยสมมติเอ๊ะทำเสื้อเป็นเสื้อสีขาวแล้วคุณปลูกลาเวนเดอร์ เอาสีของลาเวนเดอร์สีม่วงเนี่ยมาผสมกับเสื้อเป็นเสื้อสีม่วง
มาย้อมได้อีก
มาย้อมได้อีกโอ้โหเกมมันซับซ้อนขึ้นดูดีขึ้นนะครับก็มีการสะสมคะแนนสะสมประสบการณ์นะสนุกสนานเลยทีเดียวไปลองเล่นกันดูกราฟิกน่ารักมากจริง
อา อืม เกมลักษณะนี้แค่พูด description ออกมาเนี่ยว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ติดแล้วล่ะคือถ้าเกิดเล่นเนี่ยก็
ก็ติดแล้วล่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะเนี่ย
ก็คงจะติดแน่ๆนะครับ
นี่ผมเริ่มแล้วมีเลี้ยงไก่มีปลูกอะไรข้าวโพดอยู่นะครับ
เอาล่ะครับถ้าช่วงนี้คุณบอมหายหน้าหายตาไป <laughs> นะครับ ก็แปลว่าติดเกมนี้อยู่
<laughs> ครับ Hay Day ครับลองไปโหลดดูฟรีครับ
ครับ และนี่คือ Appreview นะครับ และนี่คือรายการ DigiLife นะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ เวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้วนะครับ
ครับ
แต่คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ต่อนะครับ ผ่านทาง Twitter นะครับ Twitter ของรายการ แอท DigiLife ที วี ครับ
แล้วก็ไปกดไลค์กันที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช digilifetv ครับ
รวมถึงทีมงานนะครับ จะทำการอัปโหลดนะครับ เทปย้อนหลังทั้งหมดนะครับ ของรายการ DigiLife นะครับ ตัดแบ่งเป็นตอนๆนะครับ หาได้ง่ายเลยนะครับ ใน YouTube Channel ของเราที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช digilifetv ครับ นะครับ และนี่ก็ DigiLife ของสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมติดตาม DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ทุกวันอาทิตย์ สี่ทุ่มสิบห้า Nation Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ